ธรรมะรักษาผู้ประพฤติธรรม หมายถึง ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากตำแหน่งศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคอง นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ พัฒนาปรับปรุง ธรรมทั้งหมด ทำกิเลสให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา นำความสุขความเจริญรุ่งเรือง สงบร่มเย็น ประสบความสำเร็จ ในการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมดให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ ดำรงความเป็นปกติของทานศีลสมาธิ เป็นการละชั่ว ทำดี ผ่องใสด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ยึดมั่นถือมั่น ไม่ปล่อยวางบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ยึดมั่นถือมั่น ปล่อยวางกิเลส ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่กันอย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาถรรพ์ร่าเริงในธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นความหมายของ ธรรม รักษาผู้ประพฤติธรรม ผู้ประพฤติธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาผู้ประพฤติธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ถูกกิเลสล่อลวงปิดบังยั่วยวน ไม่ให้รับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้การไหลเวียน ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นไปอย่างปกติ ในร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ เพื่อให้การ ควบคุม บังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง สร้างเลี้ยงรักษา จาก ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรกของธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมา ที่มีต่อท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้อยู่ในสภาวะ ของการถูกทำร้ายทำลาย ที่เกิดจาก การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่มีต่อท่อฐานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรลดลง กิเลส ล่อลวงไม่ให้ ท่อฐานธรรมบารมี30ทัศนี้ รับเป็นเส้นทาง เป็นสื่อนำเป็นท่อฐานไหลเวียนของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อให้การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองจาก ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง ให้ถูกสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคอง จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำกิเลส ทำอัพยากตาธรรมา ธรรมที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มขึ้น ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ รับกระแสธรรมกิเลสเพิ่มขึ้น อยู่ในสภาวะผิดปกติ ดำรงอยู่ ไม่เป็นทานไม่เป็นศีลไม่เป็นสมาธิ อยู่โดย เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานให้กิเลส รวบรวมรักษากิเลส นำให้กิเลสรุกเข้าหาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเปลี่ยน ให้เป็นกิเลส โลภโกรธหลง ให้อยู่ในธรรมกิเลสไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม อยู่ในสภาวะถูกทำร้ายทำลาย จากกิเลส กิเลสที่ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ไม่ให้ อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นสภาวะที่ผิดปกติ ดังในตัวอย่างจักรวาลมนุษย์ที่ คนสัตว์สิ่งของ บางส่วน รับเอากิเลส เพื่อ ให้กิเลสนำชีวิต เป็นอย่างอยู่ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เป็นชีวิตที่ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน ถูกหลอกลวงว่าสามารถ ทำให้ดำรงอยู่ได้ อย่างปกติสุข ไม่รู้ ถึงปกติสุข ที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาอาศัยตัวเอง หล่อเลี้ยงตัวเอง จากบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความเป็นปกติ ที่เป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นสภาวะ ที่ไม่ทำร้ายไม่ทำลาย ตัวเองไม่ทำร้าย ไม่ทำลายซึ่งกันและกันของคนสัตว์สิ่งของ เป็นการสร้างทรัพย์สมบัติ สร้างอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย สร้างพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย ที่ทำให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่ รอดปลอดภัยจากธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ประโยชน์ จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ให้เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง คนสัตว์สิ่งของอย่างสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลา ไม่ให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลสล่อลวงยั่วยวน บิดเบือน ให้ดำรงชีวิตเป็นอย่างอยู่ปกติ ให้อยู่ในหน้าที่งานอาชีพ ที่แท้จริง ที่เป็นการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้โอกาสจากการ เป็นคนสัตว์สิ่งของ ที่มีกิเลสไหลเวียนอยู่ในตัว ให้เกิดเป็นโอกาส ของการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากการพัฒนาปรับปรุงธรรม กิเลสให้เกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้น อย่างสมบูรณ์ ได้ตลอดเวลา เป็นสภาวะที่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา ธรรมกิเลส ร่างกายของ คนสัตว์สิ่งของ มีบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนอยู่ในตำแหน่งแกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ กิเลส ไหลเวียนอยู่ด้านนอก แกนกลางเส้นทางสายกลาง ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในตำแหน่ง ที่ ละเอียดปลอดภัยไม่ประมาท เป็นตำแหน่ง ที่มีธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รวมกันไหลเวียน อยู่มาก เพื่อขยายขอบเขต รุกเข้าหาธรรมกิเลส ที่อยู่ด้านนอกแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของรับรู้ ถึงบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่อยู่ณตำแหน่ง แกนกลางเส้นทางสายกลางร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ที่มีกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชื่อมโยง จากศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ รับรู้ ถึงการทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิดณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดการดึงดูดบอกเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรมของธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุ ดึงดูดบอกเกิดเพื่อให้เกิดเป็น ธรรมบารมี30ทัศพระ เดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา ดึงดูดธาตุ ประกอบเป็น เส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จากธรรมทั้งหมดพัฒนาปรับปรุงเป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรใหม่ๆ เกิดขึ้นตลอดเวลา เกิดการดึงดูดบอกเกิด รวมณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา เกิดการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทั้งหมด เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรใหม่ๆที่สมบูรณ์ ประกอบธาตุ เป็นโครงสร้าง ใหม่ๆไม่ซ้ำ เป็นการแยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ที่เป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทุกส่วนนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำงานทำหน้าที่ ทำอาชีพที่แท้จริง ของตนเองอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ท่านรับรู้ ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยง ประคับประคอง ให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำรงอยู่อย่างปกติสุข ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงในแต่ละส่วน อย่างสมบูรณ์ เพื่อการรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทั้งหมดทุกธรรม ตั้งแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ อยู่ตลอดเวลา เกิดการหล่อเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ประคับประคอง สร้างเสริม ให้คนสัตว์สิ่งของ ปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด ให้รักษาซึ่งกันและกัน หล่อเลี้ยงดูแล ซึ่งกันและกัน ด้วยรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ที่เป็นบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่คนสัตว์สิ่งของคุ้นเคย เป็นความรัก ที่มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพ มากกว่ากิเลส ครูบาอาจารย์ของเรานำให้เรา อดทน อดทนคือบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นเครื่องจักรละเอียดเป็นพลังงานละเอียดรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความละเอียด เป็นความผ่องใส อดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยและลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ตั้งแผนผังสำเร็จเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียว กับศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรกธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ พัฒนาปรับปรุงเกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรอย่างสมบูรณ์ เป็นเจ้าของที่สุดแห่งธรรมสมบัติ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรร่วมกันอย่างสมบูรณ์ นำให้เรา ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริง เพื่อการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา นำให้เรารับรู้ถึงศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ให้เราได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของเราไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ของเรา อย่างปลอดภัยไม่ประมาทในธรรมทั้งหมด อาจหาญร่าเริงในธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร